สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูเฟิร์น วันนี้คุณครูเฟิร์นจะพานักเรียนชั้นป .5 ไปเรียนรู้เรื่องอักษรย่อ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมเอ่ยว่าอักษรย่อคืออะไร ถ้าอยากรู้แล้วเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปตั้งใจเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
อักษรย่อป .5 อักษรย่อคืออะไร อักษรย่อก็คือตัวอักษรที่ใช้เขียนย่อคำให้สั้นลง เพื่อความสะดวกในการเขียน โดยการเขียนอักษรย่อจะต้องใช้เครื่องหมายมหัพภาคกำกับไว้ท้ายอักษรย่อด้วยเสมอนะคะ เราไปดูหลักเกณฑ์ในการเขียนอักษรย่อกันค่ะเด็กๆ มีอยู่ทั้งหมด 5 หลักเกณฑ์นะคะ หลักเกณฑ์ที่ 1 คือการใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อ สามารถแบ่งได้ 2 วิธี 1. ถ้าเป็นคำคำเดียวให้ใช้อักษรย่อตัวเดียว แม้ว่าคำนั้นจะมีหลายพยางค์ เช่นคำว่านาฬิกา ใช้อักษรย่อว่านจุดค่ะ หรือคำว่าจังหวัดใช้อักษรย่อว่าจจุดค่ะ ต่อไปวิธีที่ 2 ถ้าใช้ตัวย่อเพียงตัวเดียวอาจทำให้เกิดความสับสนและซ้ำกันได้ จึงให้ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์หรือคำถัดไปเป็นอักษรย่อ เช่น นักเรียน ใช้อักษรย่อว่านรจุด หรือเซนติเมตร ใช้อักษรย่อว่าซมจุดค่ะ หลักเกณฑ์ที่ 2 คำที่จะนำพยัญชนะต้นมาใช้เป็นอักษรย่อ มีหอนำให้ใช้พยัญชนะที่อยู่หลังหอหีบเป็นอักษรย่อ เช่นคำว่าเด็กหญิง ใช้อักษรย่อว่าดจุดยจุดค่ะ หรือคำว่าหนังสือพิมพ์ ใช้อักษรย่อว่านสพจุดนั่นเองค่ะ หลักเกณฑ์ที่ 3 คำที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรนำที่ไม่ใช่หอนำหรือคำควบกล้ำให้ใช้อักษรตัวหน้าตัวเดียวเป็นอักษรย่อค่ะ เช่นคำว่าถนน ใช้อักษรย่อว่าถอจุดค่ะคำว่าเมตร ใช้อักษรย่อว่ามจุดนั่นเองค่ะ หลักเกณฑ์ที่ 4 เวลาที่เราเขียนอักษรย่อรวมกับประโยคหรือข้อความอื่นๆ ให้เด็กๆเขียนเว้นวรรคด้านหน้าและหลังด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น คสช.ประกาศเข้าควบคุมอำนาจการบริหารประเทศแล้ว อักษรย่อคือ คสช.จุด คำเต็มก็คือคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ หลักเกณฑ์สุดท้ายหลักเกณฑ์ที่ 5 เวลาเขียนอักษรย่อร่วมกันหลายๆคำให้เขียนเว้นวรรคระหว่างกลุ่มของอักษรย่อด้วยนะคะ เช่น ศิลปศาสตร์บัณฑิต อักษรย่อคือ สสจุดบจุดค่ะ หรือผู้บังคับบัญชาการทหารเรือ อักษรย่อคือ ผบจุดทรจุดค่ะ เมื่อสักครู่เราได้เรียนรู้เรื่องหลักเกณฑ์ของอักษรย่อกันแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปฝึกอ่านผ่านอักษรกันค่ะ เวลาที่อ่านอักษรย่อนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านเป็นคำเต็มเท่านั้นนะคะ ไปดูกันเลย สช.จุด อ่านว่าสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กฟผ.อ่านว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ปตท.จุด อ่านว่าการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย พจุดรจุดบจุด อ่านว่าพระราชบัญญัติค่ะ สจุดสจุด อ่านว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สจุดวจุด อ่านว่าสมาชิกวุฒิสภา สบค.จุด อ่านว่าศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ คุณครูมีโจทย์มาให้เด็กๆนะคะ เป็นอักษรย่อให้เด็กๆลองอ่านหน่อยนะคะ ว่าคำเต็มของอักษรย่อที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้มีคำเต็มว่าอย่างไร ประโยคที่ 1 แม่ให้ฉันไปซื้อข้าวสาร2กกจุดกกจุด อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านว่ากิโลกรัมนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะชมจุดภาษาไทยวันนี้ครูเฟิร์นจะให้เข้าห้องสมุดชมจุด อ่านว่าอย่างไรคะเด็กๆ อ่านว่าชั่วโมงนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปเลยนะคะตรจุดกวดขันการขับขี่จยยจุด มีอักษรย่อ2ตำแหน่ง อ่านว่าอย่างไรคะเด็กๆ เฉลย อ่านว่าตำรวจกวดขันการขับขี่จักรยานยนต์ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ น้ำส้มขวดนั้นไม่มีเครื่องหมายอย.จุด อย.ย่อมาจากอะไรนะ อย.ย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องอักษรย่อไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็ได้รู้จักอักษรย่อแล้ว รู้วิธีการใช้ รู้วิธีการอ่านกันแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ